ทักทายกันในวันเข้าพรรษานะคะสำหรับอาหารในครัวของจ๋อมวันนี้ค่ะเพื่อนๆก็คืออาหารที่เราจะเอาไปทำบุญนั่นเองค่ะทุกคนนะคะเป็นการผัดหมี่นะคะโดยใช้เส้นจันทร์ค่ะก็ง่ายๆนะคะเตรียมเครื่องไว้นะคะหั่นแครอทหั่นทุกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเส้นจันทร์เนี่ยไม่ต้องแช่น้ำนะคะไม่ต้องลวกก่อนแค่กะน้ำพอดีก็สามารถที่จะเอามาผัดได้เลยนะคะทุกคนเตรียมผักไว้ใส่นะคะมีไข่นะคะทุกคนค่ะแล้วก็มีการทำไข่นะคะไข่เจียวไว้ก่อนด้วยสำหรับของจอมนะคะเพื่อที่จะเอาไปซอยนะคะเอาไปซอยเล็กๆเล็กๆเนี่ยค่ะโรยตอนที่ว่าเราทำผัดหมี่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้ววันนี้ก็มีการใส่ลูกชิ้นด้วยนะนะคะมีเห็ดหอมมีแครอทค่ะแครอทซอยเป็นเส้นยาวๆนะคะเพื่อความกินแล้วกลมกล่อมไปกับ เส้นเส้นหมี่เส้นจันทร์นะคะทุกคน นะคะ ไฟเริ่มร้อนแล้วค่ะกระทะร้อนแล้วทำยังไงดีนะคะเครื่องปรุงก็เตรียมหมดทุกอย่างแล้วทำไข่เจียวไว้แล้วนะคะไข่เจียวบางๆทำไว้แล้วนะคะก็พักไว้ก่อนค่ะพักไว้รอค่ะใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะเอาเห็ดหอมมาค่ะทุกคนกรณีนี้นะคะผัดเนี่ยจอมใช้หอมซอยนะคะไม่ได้ใช้กระเทียมนะคะผัดหมี่เนี่ยอาจจะใช้สูตรแบบโคราชนิดนึงใช้หอมซอยนะคะเอาลงไปนะคะใส่ลงไปในกระทะนะคะแล้วก็ใส่เห็ดหอมไปเห็ดหอมเนี่ยเราต้องเหมือนกับว่าเอาไป เอาไปใส่กระทะทอดให้ให้มีรสหอมของเขาขึ้นมาก่อนนะคะเวลาปรุงอาหารนะคะทอดคั่วๆอยู่ในกระทะก่อนค่ะแล้ววัตถุดิบเนี่ยนะคะทยอยใส่ลงไปแล้วก็ใส่ลูกชิ้นลงไปนะคะเหมือนกับผัดผัดผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะทีนี้นะคะลำดับต่อไปเนี่ยเติมน้ำนะคะเปิดเติมน้ำในเครื่องปรุงเติมน้ำกะให้ได้ปริมาณพอกับหมี่ที่เราจะผัดนะคะอันนี้เนื่องจากผัดไปทำบุญด้วยเนี่ยก็จะใส่น้ำเยอะหน่อยนะคะเต็มกระทะใหญ่ๆอันนี้เลยนะคะทุกคนเกือบเต็มเลยนะคะพอใส่ลงไปนะคะเราก็ปรุงปรุงรสของน้ำปรุงหมี่นะคะสำหรับอันเนี้ยนะคะสูตรง่ายๆบางทีบางคนก็ใช้น้ำมะขามนะคะผัดแบบผัดหมี่โคราชแต่ทีเนี้ยละลายมะขามไม่ทันก็ใช้ซอสนะคะซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศก็ได้นะคะใส่ลงไปนิดนึงเพื่อความกลมกล่อมนะคะจะใส่เต้าเจี้ยวก็ได้นะคะใส่เต้าเจี้ยวแล้วก็ใส่แต่ทุกอย่างต้องเบาๆนะคะเพราะเครื่องปรุงรสลักษณะเต้าเจี้ยวหรือว่าซีอิ๊วขาวใดๆเนี่ยจะมีความเค็มนะคะทุกคน ใส่ลงไปนะคะในกระทะใส่น้ำตาลนะคะนิดนึงนะคะแล้วก็ ใครชอบผงปรุงรสอะไรก็แล้วแต่นะคะไม่ไม่ชอบทานน้ำตาลเนี่ยก็ใส่เป็นผงปรุงรสไปนะคะแต่ของทางนี้ไม่ไม่ได้ใช้ผงปรุงรสก็เลยใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะเพื่อรสชาติที่มันไม่ได้หวานแหลมจนเกินไปค่ะทุกคนปรุงรสดีๆนะคะปรุงรสดีๆให้น้ำน้ำปรุงหมี่ในนั้นน่ะเดือดก่อนนะคะพอน้ำปรุงหมี่เดือดแล้วนะคะเอาเส้นใส่ลงไปค่ะทุกคนผักไว้ใส่ที่หลังนะคะยกเว้นแครอทที่ชิ้นใหญ่ๆนะคะใส่ลงไปนะคะใส่ลงไปปึ๊บหนึ่งนะคะคนคนคนหมี่ค่ะถ้ารสชาติน้ำปรุงดีแล้วเนี่ยต้องพยายามผัดหมี่ให้ได้จังหวะที่ดีนะคะให้ไวๆนิดนึงค่ะเพื่อนๆเพราะว่า หมี่เนี่ยเขาจะมีระยะเวลาสุกของเขาอยู่นะคะ ผัดนานเกินไปก็จะเละนะคะ ผัดนานเกินไปก็จะเละ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า พอผัดหมี่แล้วนะคะ ปรุงน้ำปรุงได้ที่แล้วชิมเส้นหมี่ เอา เอาช้อนส้อมนะคะ ตักขึ้นมาดูก็ได้ว่าสุกหรือยัง พอถ้าเกิดเส้นหมี่สุกแล้วนะคะ ทุกคน เติมผักลงไปค่ะ คน คน คนผักนะคะ คนผักให้ ให้ กะหล่ำปีที่ใส่ลงไปเนี่ย คือเราต้องผัดไวๆนะคะ เพื่อความกรอบของกะหล่ำปีอยู่ แล้วผักอย่างอื่นก็ทยอย ทยอยเอาใส่ลงไปนะคะ ส่วนของถั่วงอกเนี่ยเอาไว้ เอาไว้ทานเคียงกับเส้นหมี่นะคะ ที่หลังเมื่อสุกแล้วนะคะ ผัดต่อไปค่ะ ผัดต่อไปแบบไวๆนะคะ ตอนนี้เร่งความเร็วเลยนะคะ ตอกไข่ไปเพื่อความนัวนะคะ แหวกเส้นหมี่ออกตอกไข่ลงไปอีกใบสองใบแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ แล้วก็ผัดเร็วๆที่สุดเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะได้ผัดหมี่เส้นจันทร์แบบนี้ออกมานะคะ สำหรับทานในครอบครัวแล้วก็เอาไปทำบุญในวันพระใหญ่ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ ทุกคน ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ในวันนี้ค่ะ และทุกๆวันตลอดไปค่ะ มีอาหารที่อร่อยๆทานกันในทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ